โอ้นี่มันอะไรนี่ดูสีสันสดสวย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 มาจังเลย โอ้มี item ด้วยให้เลือก โอ้ย15 บาทไม่เป็นไร ซื้อนี่แฮร์รี่พอตเตอร์ดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ The joy the wake up Hi moment yo yo อะไรอ่ะ อันนี้มันอะไร อะไรวะเนี่ย กดหนึ่งเหรอ โอ้ รู้สึกดีจังเฮ้ย นี่เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย what the fuck is that?
Check 1 2 and we.
This song for you, 'cause you make me feel like brand new. Look at me, this is time to play. Take my hand, we'll fly away.
Check it, check it. Yeah, let it.
แค่เซลฟี่หน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจบางก็วินบางก็ drink กันไปเจอใครมาคุยแล้วก็ make friend ไปแท็กกันกระจายก็ไม่รู้ friend ใครโทษทีนะ
สวัสดีค่ะนี่พบกับ Cat Channel อย่างเช่นเดิมคนเดียวคนเดิมเลยนะคะ ก็ เพิ่มเติมคือคนไม่ค่อยสบายนะคะไม่ใช่ค่ะ โอ้นี่อะไรเนี่ย นี่เราก็มาอยู่กับเกม Roblox Block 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 ที่เห็นหน้าตัวนี้กินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ ดูก่อนหน้านี้นะก็ช่างเขาเถอะ เรา มาเล่น อะไรเนี่ย อะไรของแกเนี่ย เต้นสมันเจียว ก็เกมนี้เกม Roblox ก็จะมีตั้งหลายเกมอย่างเช่นเกม Dragon Ball Z เกมลิฟต์ผีลิฟต์ผจญภัยอะไรมีหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม อะไรอะที่มันแบบว่าเปิดประตูแล้วเห็นลิฟต์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องอธิบายมากเดี๋ยวเราก็รู้เองนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อะไรเนี่ยนี่คืออะไร เฮ้ยลองกดดีกว่า โอ้ <laughs> ตายตายครับ กดตรงไหนบ้างเนี่ย เนี้ยนี่ข้าจะกด ตรงเนี้ยกดอะไรเห็นอะไร อุนจิ กดอีกทีดิ คูอุนจิอะไรก้อนมากเลยอะถ้ากดที่อุนจิอะ โอ้มันก็คิดจะขี้เพิ่มอีกมา เกมนี้ไม่น่าเบื่อครับเพราะว่ามันมีเกมหลายเกมอยู่ โอ้ยอ้าวเดี๋ยวไปนึงใครกำลังจะไปทางนู้นเลย โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยโหลืมเลยขอโทษทีพอดีตัดเกินไปอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ พอดีนู้เหมือนกับที่จะหมุนไขลานก็คือเขาอธิบายคือ จะหมุนไขลานคือถ้าไปตรงกับภาพไหนเนี่ยก็จะเกิดอะไรอย่างนั้นนะ อย่านะอย่าที่โชคร้ายนะบางทีมันก็จะเกิดความโชคร้ายอะอะไร ทำไมทุกคนหลบไปหมดอะ เราจะ โอเคอันนี้เราก็รู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงหลบ อันนี้คือการไม่กินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์บอกเลยอยากกินดีกว่า มันไม่ใช่ของที่มีประโยชน์ดีกว่า นี่คือตัวเรานะครับครับผม สบิงสี่จุดไม่ใช่แล้ว หมอเปล่าวะไม่หมอมั้งแมวนี่ จ้างเถอะเข้าไปต่อ เข้าไปนี้ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้2 1ก็ลองเล่นดูแล้วก็จะมีลิฟต์อะไรสักอย่างอะลับๆอะที่ต้องไขรหัส เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ The Big Cheese The Big Cheese Boss เหรอ Boss เหรอ ว่าอะไร เอาแล้วนายเข้าไปในนั้นได้ไงแล้วทำไมเราเข้าไม่ได้อะ โอ้ยอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า ดีมากขอบคุณนายเสียสละเลยล่ะลาก่อย Cat Galaxy Box โอ้โห <laughs> ชื่ออะไรมันโคตรหรูหรามาก Cat Galaxy Box ช่างเหอะช่างเหอะ เฮ้ยประตูจะเปิดแล้วประตูจะเปิดแล้วเฮ้ยจะเป็นอะไรต่อเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเสียงนี่มัน โอ้อะทำไมโดนเราด้วย เอาตายกันหมดเลย ยกขโยงเลย ไปอันนี้เราจะเล่นแบบนี้ดีกว่า อันนี้ เอาก่อน โห โคตรแดนเลย โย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 โจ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  ลิฟต์ต่อไปจะเป็นลิฟต์อะไรกันต่อ ว้าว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  อะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าให้มันเข้ามาเฮ้ยอย่าให้มันเข้ามา อย่าอ้าวเข้ามาจนได้ กระโหลกน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> ซ้ำกันหน่อยมา <laughs> เปิดเพลงอะไรของพวกแกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรวะนั่น เหมือนจูออนอะไรอะผีฮาน่ากลัวอะไรอย่างนั้นเปล่าวะ อุ้ย จริงละไอผีที่ชอบออกในโทรทัศน์เนี่ยจริงละ หืมพุ่งมาทางนี้ละ กลับแล้วกูลบแป๊บไปแล้วค่อยดูใครจะมานะครับบ๊ายบาย นั่นไง ซนมากเลย Cat Galaxy Box คนใส่เองคงจะเป็นไง <laughs> รู้สึก feeling มากตอนนี้ รู้สึก feeling มาก นี่เมื่อไหร่ข้าพเจ้าจะได้เจอสักที เหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย2 1 0เริ่ม อะไรวะเนี่ย โหนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเพลงอะไรวะนั่น ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินแล้วเปล่าไม่รู้ดิ โอ้สบาย เฮ้ยขึ้นต้นไม้นะดีกว่า เฮ้ยเอ้ยจะ กลัวไม่ทีนาทีว่าแล้ว เซ็กซี่เลยดิ เสียงอะไร ตลกจัง ตลกจังตลกละ ตลกละ อะไรเนี่ย เก็ตเส้นอะไรอ่ะ กูบ้าบ้างอ่ะเออชอชอชอจอแรจอแรจอแรตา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  บ้ากันนะคู่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะซ้ำกันแล้ว2 1คืออะไร อะไรนะ เงือบเลย โดนัท ทุกคนได้ยินเสียงเปล่าวะ สงสารอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ โอ้ยตกใจเลยตกใจเลย โอเค ขอเป็นอย่างนึงอะบ่ยั้งเลยนี่แบบบ่ยั้ง อยากเล่นเกมไหมครับสักวันหนึ่งอ่ะ ค่อยไปโหลดก็ได้ในนี้น่าจะหาทางโหลดได้มั้ง ต้องหาทางอ่ะ อยากให้ทุกคนมากด subscribe เยอะๆจังอ่ะมุนมุน ready go ready go อะไรเนี่ย คืออะไรมันคืออะไร อ่ะคืออะไรวะเข้าไปดูกัน ทำไมทุกคนไม่ออกมา สวยเดี่ยวนะ ใช่ไหม มันเป็นไปยังอ่ะเอ๊ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอย่าล้อกันเล่นดิ เฮ้ยพวกเนี่ยเล่นเล่นดิวะ ไม่นะ เฮ้ยรู้สึกว่าภาพมันจะขยับเองอะ ใช่ไหมเออไม่ผิดอะ พวกเราตายโอ้โหออกมาทั้งหลายคนแด่จะตามกูทำไม อะไรวะอะไรวะ ตั้งใจให้กูล้อเลียนแบบอะ มันคืออะไร มันคือใครอะโอ้โห เหมือนในการ์ตูนอะยังไม่รู้อะ เฮ้ยชิบหายจะ อะไร เฮ้ยอะไร เฮ้ย เกือบไปแล้วไป น่ากลัว โอ้ ศูนย์เอ้ยตกใจ <laughs> คือตกใจหน้ามึงเนี่ยแหละ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายซึ่งเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบ เด็ดขาด สวัสดีพวก <laughs> เราเป็นพวกกัน ใช่ไหม ไม่ใช่เขาไม่ใช่พวกนาย เป็นไปอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย หัวอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย กูอยู่ใกล้ละ เอ้ยทำไมสีดำจังอ่ะคุณเธอ เป็นช็อกโกแลตเลย ทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ หวังว่ามันคงไม่จะขุดไปตรงนี้มั้ง ใช่ไหม อะไรวะ น่ากลัวจัง เฮ้ย เอาแล้ว โหนายช่วยตอบข้าหน่อยข้าไม่มีวันตอบเจ้าหรอก <laughs> เฮ้ยไอ้เจ้า สัตว์เออสวยแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เอื้อ ฉลามนี่นะมันคือ shark มันคือ shark ใช่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันก็ขอจบก็สนุกมากเลยนะขอดื่มแป๊บ สนุกมากเลย แต่ไม่รู้คนดูจะสนุกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่สนุกก็ขออภัยด้วยผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยคงจะผิดพลาดเยอะมากเลยนะก็สำหรับก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างใต้คลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย